เด็กชอบกินยาคูค่ะ
หมดแล้ว
โอ้โห
อือหืออร่อยไหม โอ้โห
โอ้โห เป็นพรีเซนเตอร์ได้เลยนะเว นะเว เป็นพรีเซนเตอร์ขาย
โอ้โห หมดแล้วลูก
ยาคูเนี่ย
พอแล้วหมดแล้ว
โอ้โหอร่อยจนหยดสุดท้ายโอ้โห อร่อยขนาดนั้นเอ้า มี อร่อยมากเลยมี
เออ
โอ้โห อร่อยมีอร่อย
เอา เข้าไป
อร่อยจนคายหลอดไม่ได้เลยใช่ไหม จริงอยากจะกินหลอดเข้าไปเลย
อันนี้
น่า
โอ้โห โอ้โห กินหลอดจริงจัง
และเสียบรูเดิมได้เลยนะ
เออ เก่ง เก่ง
น่าเห็นไหม
อืม หมดแล้วลูก
ว่า
วันนี้หมดโควต้ากินครึ่งขวดพอ
เดี๋ยวมันจะท้องเสีย
ใช่แล้ว มันเห็น
ดูสายตา
มันเห็นขวดอยู่ตรงนั้น
สายตา
เห็นขวดนั้น
สายตา
เห็นขวดนั้นอีกขวดนึง เห็นขวดนั้นอ่ะ เขาเห็นขวดนั้นอยู่
เฮ้ยทำไมคนอื่นกินได้ ทำไมน้องกินไม่ได้
เออเออเออไปไป พอแล้วลูก อ่ะกินขนมก็ได้ค่ะ ขนมไหม คะลำไย อาชิมดู
เฮ้ยขนมเหรอขนมเหรอไหนจับ กินปะวะ
หืม
ระวังระวังหลอด ดึงออกมา เอาหลอดออกมา น่า
โอ้โห
สุดยอดขนาดไหน Morning สวัสดีตอนเช้าชาว Money Hero ทุกท่านนะครับใครที่ติดตามอาการน้องเวลาอยู่ก็ตอนนี้น้องเวลาออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับมาพ่นยาที่บ้านต่อเนาะ อาการก็คือเป็น acute bronchitis นะครับหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน ก็ตอนนี้อาการถือว่าดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่ายังมีอาการไอหนักมากๆหลังช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเซตกันต่อเลยเนาะหลังจากอัปเดตอาการน้องนะฮะ ว้าย ทำไมมันไม่ยืนวะ โอ้โหผมคิดว่ามัน เรียบร้อยไปแล้วนะ โอ้โห รอดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดย่อไม่ได้ต่ำกว่า1380จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะ ส่วน S50 ใครที่เป็นสาย DW กับสาย TFEX นะ ให้ stop loss ไว้ที่ 844 มองขึ้นนะฮะ ตรงนี้มองขึ้นนะ ให้ stop loss 844 ยังไม่ออก position ก็ได้มาออกใกล้ๆใกล้ๆ 844 ก็ได้ นึกออกไหม แล้วก็วาง stop loss ที่แบบใกล้ๆอย่างนี้ไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันไม่ได้หลุด 844 นะ มีโอกาส break high นะ 850 ไม่ได้แบบว่าไปแตะแค่ high นะ ก็คือ break high ไปเลย เงื่อนไขคือห้ามหลุด 844 โอเคนะครับ สวัสดีชาว Money Hero ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2567 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ มีหุ้นตัวไหนที่ต้องเตือน มาดูกันครับ ตัวแรกที่ต้องเตือนนะครับคือ AU AU นี่เตือนมานานแล้วเตือนมาหลายวันแล้วนะฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแนวรับที่ 8.7 ซึ่งหลุดเลยเว้ย แต่ก็อยากให้ติดตามดูนะครับ คือมันลงมาถือว่าลึกพอสมควร แล้วมันมาใกล้แนวรับในอดีตด้วย มีโอกาสที่จะเกิด price action ดึงขึ้นได้เลยนะ ดึงขึ้นเนี่ยไม่ใช่การกลับตัวนะ แต่เป็นการเด้งระยะสั้น สามารถเก็งกำไรได้ในกรอบ 1 สัปดาห์ 3-5 วันแถวๆนี้ มันจะมีที่ผมพูดแบบนี้ก็คือตัวอมตะ เผื่อใครจำได้นะ อมตะนะ อันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูนะ ตัวอมตะเนี่ย price action ยังไม่น่าสนใจ มีเขียวเปิดโดดตรงนี้ แต่ก็ยังไม่น่าสนใจนะครับ ชุดนี้ ก็จะเป็นการออกข้างเพื่อลงต่อนะ แต่ถ้าเกิดใครมีนะครับอมตะถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นในโซนนี้นะครับ stop loss คือ 20.7 แล้วก็ลุ้นเลยว่ามันควรที่จะเกิด price action ก่อนที่มันจะลงต่ำกว่า 20.7 นะฮะ ถัดมาที่ต้องเตือนกันก็คือเบทาโกนะครับ ชุดนี้หลุด low แน่ๆ หลุด low แน่นอนไม่ต้องหวังว่าเป็นการเด้งเพื่อลงนะมันไม่เด้งแน่นอนครับ น่าจะลงไปเลย แล้วก็น่าจะไปเจอใกล้ๆ 20 บาท ถ้าโชคดีคือจะไม่หลุด 20 แต่ถ้าตามเทรนด์ก็น่าจะหลุด 20 ลงไปนะครับ แล้วก็ NYT หลายๆคนก็ชอบเนาะตอนนี้ซิกแซก 2-3 รอบแล้วนะครับ จบแล้วนะฮะ จะมีการเด้งได้เรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนนี่ก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงหัวชอบเหลือเกินนะ TH เนี่ย ตรงนี้ก็จบเรียบร้อยเช่นกันในคลื่นย่อยในคลื่นกลางจบเรียบร้อยนะครับ ต้องปล่อยนะฮะ แล้วก็ CPN นี่ก็จบเหมือนกันครับ โอ้ น่าเสียดายนะมันทำฐานไม่ได้ว่ะ แล้วก็ล่วงแล้วก็หลุดนะครับ เจอ lower low 3 low แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อ แล้วก็ผมมองนะผมมองว่ามีโอกาสหลุด 60 ได้ด้วยซ้ำไม่ใช่ 60.5 มองหลุด 60 เลย แต่ว่าอาจจะเป็นระยะแบบ 1-3 เดือนนะกว่าที่จะหลุด 60 ถัดมาจะเป็นหุ้นที่ทรงน่าสนใจน่าจับตามองเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกคือ CSS จับตาดูนะว่ารอบใหม่มาหรือเปล่าโดยการวาง stop loss ที่ 1.06 ถ้าเล่นตรงนี้นะ วาง stop loss ที่ 1.06 แนวต้านลุ้นขึ้นไปแตะที่ 1.18 มี upside มากพอสมควรนะครับ ต่อด้วยตัว AWC มีแรงดึง ตรงนี้น่าสนใจมาก ชุดนี้คือชุดของการพักตัวนะครับ ซึ่ง AWC นี่พักมา 1 2 3 4 5 อันนี้คือครบแล้วนะในรอบสั้น ถ้าจะไปต้องไปแล้ว และถ้าไปรอบนี้ให้มองแนวต้านที่ 4.20 ไว้เลย แต่ถ้าไม่ไปถามว่าเสียอะไรไหม แย่อะไรไหม ก็ไม่ได้แย่ มันสามารถเก็บสะสมโซนเนี่ยออกข้างไปได้เรื่อยๆตราบใดก็ตามที่ไม่ได้หลุด 3.92 เอา 3.92 เป็น stop loss เลยนะครับ ถัดมาคือ NV Nova Nova ตัวนี้เนี่ย เอาแบบเล่นกันสั้นๆขำๆก็พอเนาะนะครับ Nova เป็นลักษณะของการดึงกลับใน time frame เล็กนะต้องดูใน 5 นาทีมันถึงจะเห็น ตรงนี้ใน time frame 5 นาทีจะเห็นจังหวะการกลับตัวเลยนะครับ จุดซื้ออยู่ที่ 191 แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ 198 ให้วาง stop loss ไว้ที่ 190 แล้วใช้ time frame 5 นาทีในการ run อย่าใช้ time frame day นะครับ เพราะโนว่ามันเป็นตัวเล็กมากอ่ะ ถ้าเกิดดูนะ time frame day คุณจะเห็นอะไรฮะ คุณจะเห็นแท่ง 1 แท่ง 2 แท่ง 3 บอกอะไรไม่ได้เลย ตัวนี้บอกอะไรไม่ได้เลยนะ บอกว่าอ๋อเป็นแค่การพักตัวแล้วตรงนี้ โอ้โหทำซะเสียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ run ใน time frame 5 นาที แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ 1.90 ต่อด้วยตัว 24 CS ในขึ้น time frame day นี่ถือว่ามีการกลับตัวตรงนี้น่าสนใจมากๆ คือคิดว่ายังไงก็ถึง 1.74 แต่ถึง 1.74 แล้วจะเอายังไงต่อส่วนตัวลุ้นว่ามีโอกาสที่จะพักย่อแล้วก็ทะลุต่อไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใคร run มาก็ลุ้นนะฮะ stop loss จะอยู่ที่ 1.50 ถัดด้วย BAFS เนี่ยมีโอกาสการเกิด V shape ไม่ต้องบอกว่ามีโอกาสมันเกิด V shape อยู่แล้วล่ะนะครับ แนวต้านผมลุ้นโซนนี้ฮะ25 จนถึง 26 บาท แต่หวังผลเนี่ยคือ 25 บาทเลยนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 23 ถ้วนนะถัดด้วย BBIK นะบูบิกบูบิกตรงเนี้ยพักตัว ยอมรับเลยนะว่าสวยมากๆนะครับเนี่ยออกมาแล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นจะมีการดึงลงไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ไม่ทันเนี่ยยังไงก็ได้ของอยู่แล้วนะครับโซนสะสมก็ตั้งแต่เท่าไหร่ 88 นะครับ จนถึง 90 บาท 50 ตังค์นะสน วาง stop loss ไว้ที่ 87 แล้วก็ลุ้นการ break นะ break ตรงนี้ก็คือ break ที่ 93 ไปเลยนะเบรกยืนได้ สวยงาม ขอแค่เบรกเดียวก็พอ ไม่ต้องไปเบรกไกล เพราะว่าชุดเนี้ยนะโมเมนตัมมันจะเป็นขาลงมันไม่ได้มีการยืนยันการกลับตัว ขึ้นย่อก็ไม่ได้มีการกลับตัว เพราะฉะนั้นขอแค่เบรกเดียวนะครับ ต่อด้วย CPALL CPALL ผมน่าจะพูดไว้เมื่อวานด้วยเนาะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวานมันอยู่ในอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ตัวนี้ซิกแซกซิกแซกบีบเข้ามาแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ พักตัวสวยมากๆครับ ลุ้นเลยนะฮะ หวังผลขึ้นไป test ที่ 16.75 นะ ย้ำกันอีกที แต่ถ้าใครเล่นเนี่ย DW Call ก็น่าจะได้นะ Call CPO นะครับ ก็ follow ตามไป แล้วก็ HANA อันนี้น่าสนใจกับตัวสวยมากนะครับ ยืน reject ตลอดเลย คือแบบสัญญาณมาแรงมาก ไม่รู้ใครเนี่ย ใครมันมาซื้ออยู่ในโซนนี้โหดูดิ จิตใจทำด้วยอะไรวะ ซื้อปุ๊บแล้วก็ดันราคาแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ กลับตัวแบบ break away gap แบบโคตรโหดนะฮะ อย่างเงี้ยมีการ run โอกาสที่จะไปถึง 55 เนี่ยมีสูงมาก โดยการวาง stop loss ไว้ที่ 47.75 นะครับ แล้วก็ตัว DCC หลายคนที่ตามมา จังหวะการเก็บสะสมเนี่ย คือต้องบอกว่ามันมีความแปลกประหลาดนะครับ แต่ว่าชุดตรงเนี้ยผมอยากพาเพื่อนๆไปดูตัว DC ในอดีตนะทำไมผมถึงเอาให้ดูในตัว VIP ตัวนี้เป็นหนึ่งในการบ้านของคอร์ส VIP นะครับ มันมีการกระชากใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มีการกระชากขึ้นมาพักตัวไม่ได้หลุด low ดึงขึ้น พักตัวนิดหน่อยแล้วก็ดึงขึ้น พักตัวแล้วก็ดึงขึ้น เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็เลยกลัวว่าการพักเนี่ยดึงขึ้นย่อลงมาเนี่ย กลัวว่ามันจะไป กลัวว่ามันจะไป ซึ่งสุดท้ายแล้วมันไป แล้วจริงๆอ่ะในที่ผมไลฟ์นะ ผมมาพูดเลยว่า DCC อ่ะน่าจะมาช้า แล้วผมพูดวันนี้ พูดวันที่ 30นะเนี่ยวันนี้เลยนะครับ มันมีการกระตุกขึ้นมานิดนึงนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะมาช้า ปรากฏว่า 1 2 3 ปั้ง ไปเลย อีก 3 วัน หลังจากที่พูดว่ามันจะช้า อันนี้ขอโทษจริงๆ มันไม่ช้าแต่มันไปเลย แนวต้านตรงนี้จะมีแนวต้านทางจิตวิทยาก็คือ 2 บาทถ้วน แต่ผมคิดว่าไม่อยู่หรอกครับ 2 บาท น่าจะไปเกิน 2 บาทครับ ก็ผมเดาว่าน่าจะอยู่โซนประมาณ 2.3 เป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับชุดนี้อ๋อ stop loss ก็ต้องมีนะครับ stop loss ตรงนี้วางไว้ที่ 1.82 ได้เลยครับ ถัดมาคือ Triple I Triple I จะคล้ายๆกับตัว Bluebik นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของการเก็บสะสมออกข้างเตรียมที่จะขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ 9.5 แนวต้านลุ้นประมาณ 10.5 ถึง 11 บาทนะครับ ต่อด้วยตัว NSL นะ NSL เนี่ยก็โอ้โหสวยมากเลยทรงขึ้น test high ลงชนไม่หลุด low ดึงกลับยกขึ้น แล้วก็โอ้โหขึ้นย่อย ต้องบอกว่าขึ้นย่อยในการเบรกชุดนี้เป็น break away gap ด้วย เนื่องจากนะครับมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นการสิ้นสุดชุดของการพักตัวแล้ว ผมจะขอใช้สมมติฐาน break away gap เนี่ยตั้ง stop loss ที่ตรงนี้เลยครับ 18.9 ใช่ 18.90 แล้วก็ run ขึ้นไปเลย ยังไงเดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็จะปล่อย run นะครับ แนวต้านก็มองไว้ที่ gap ข้างบนนะครับ 22 บาทนะครับ ถ้าด้วยตัว OI อันนี้สวยงามเนาะกับตัวต้นเทนชัดเจนมากนะครับขึ้นย่อย แนวต้านก็หวังโซนประมาณ8บาท90 จนถึง9บาท20 ตังค์นะครับ โอเคอ่ะชุดแรก จบไปเป็นที่เรียบร้อย ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าเลยอ๋อ ต้องมีคำถามอีกว่าชอบตัวไหนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดนะผมบอกว่าตัวนี้จะเล่นช้า แต่นี้ผมจะเล่นไวแล้ว ตัวนี้ฮะ DCC นะถ้าว่าแบบชอบในระยะสั้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้สั้นมากหรอก มันก็จะรันไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละ แต่ผมจะมองตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ 2.38 ส่วนตัวที่เล่นยาว CPO ก็น่าสนใจนะ อ่ะ มันจะหวีของมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ชุดเนี้ย สมมุตินะ สมมติว่ามันขึ้นมา test 56.75 แล้วมันทะลึ่งเบรกเว้ย สมมติว่ามันทะลึ่งเบรกแปลว่ามัน break ในกรอบ secondary trend นะ อันนี้กลับตัวขึ้นกลางเลยนะ เออ ยิ่งน่าสนใจ แล้วถ้าเกิดมันกลับตัวขึ้นกลางจริง ไอ้นี่แหละ ราคานี้แหละคือต้นเทรนโดยการวาง stop loss ก็ใช้แนว gap นี้ไปเลย 53 ใช้ gap ให้มันเป็นประโยชน์นะครับก็ สรุปมี 2 ตัว ถ้าให้ผมมองระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางๆนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สอบถามมาเกี่ยวกับตัวคอร์ส VIP ตอนนี้เราเปิดรับรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ รุ่นที่ 3 เราจะเริ่มทำการเรียนการสอนจริงจังก็คือเดือนมีนาคม แต่ตอนนี้ก็เปิดรับไว้ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาก็จะได้ราคาแบบ Super Early Bird นะครับ ก็ถามเข้ามาได้ครับที่ Line at Money Hero ในคอร์สนี้ได้อะไร ในคอร์สนี้สอน จิตวิทยาสอนพื้นฐาน สอนทุกอย่างอะที่จำเป็นต่อการเทรดในระยะสั้นๆนะครับ แล้วเราก็ไลฟ์ร่วมพูดคุยกันสนุกสนานนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าใครที่เป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้ว อยากจะเรียนต่อ ตอนนี้ก็จะได้ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคอร์ส VIP รุ่นที่ 3 มาแล้วครับ สอบถามได้ที่ Line at Money Hero ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ โอเค มา ผมเรียงคำถามใหม่นะครับ สวัสดีครับ ฟังทุกเช้า แต่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ ใช่เหรอ <laughs> คุณกิตติศักดิ์ คุณคอมเมนต์บ่อยมาก <laughs> โอเค อ่ะ มาดูครับ มีดอย IRPC ทุนดอยดอย 2.8 อ่ะฮะ แนวรับ 25 ปีเลยเหรอ คืออะไรอ่ะ แนวรับ 25 ปีคืออะไร อันนี้ไม่เข้าใจ หรือว่าย้อนกลับไป 25 ปีเหรอ หรือว่าจะถืออีก 25 ปี เออ นี่งงนะครับ 1.9x คิดว่าจะถัวเพิ่มอ่าฮะ time frame week time frame month bottom แค่ เอางี้เลยเหรอฮะ เออไม่ผมไม่มีความเห็นที่มันไกลขนาดนั้นนะ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะ มันจะไกลมันจะอะไร นี่ก็ตัดดอยไปได้เลยเนาะ เพราะราคามันห่างกันมากกับปัจจุบัน ก็มาดูแล้วกันว่า IRPC เนี่ย มันมีโอกาสกลับตัวไหม IRPC Y Y เลย มันไม่ bottom แน่นอนขนาด time frame day มันยังไม่ bottom เลย เฮ้ย มันจะ bottom ได้ยังไง อ้าว มาดู เดี๋ยวถอยให้ดูเลยอ่ะ time frame month อ่ะ bottom ยังไง มันไม่ bottom ถ้าบอกว่า low เดิมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ถ้า low เดิมก็คือ 1.76 ครับ เออ1.76 ฮะ ไม่ใช่ 1.90 และผมจะบอกอะไรให้นะ ทางเทคนิคอะครับ เขาไม่ไปใช้ low ของแบบเกือบ 10 ปีที่แล้วอะ มาเป็นแนวรับนะ มันใช้ไม่ได้ เพราะคนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาอาจจะไม่อยู่แล้ว เข้าใจภาพผมไหมฮะ คนที่เคยรับอยู่ตรงเนี้ย เมื่อปี 2008 อ่ะ ตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์อ่ะ อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าเขาตายนะ เขาก็ ทุนว่าหนีหายตายจากกันไปหมดแล้ว หมายถึงต้นทุนนะ <laughs> ไม่ใช่นักลงทุน เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้ด้วยว่าพื้นฐาน IRPC ในปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกันในอดีต อันนี้ต้องไปทำการบ้านต่อนะ เออแต่ถ้าบอกว่ามัน bottom เนี่ย ผมว่าไม่ว่ะ มันน่าจะมี bottom ได้อีกนะฮะ ขอให้น้องเวลาหายไวๆขอบคุณครับ ขอแนวโน้มฮาน่าน่าจะรู้สึกว่าตอบไปแล้วเนาะโอเค ภายใน1เดือนมีโอกาสไปทดสอบต้านที่เท่าไหร่ครับ อาจจะไม่ทราบเนาะอันนี้พูดจริงๆนะว่าใน1เดือนจะไปถึงที่เท่าไหร่บ้าง ก็ run ตาม Dow Theory ไปแล้วกันนะครับ ขอแนวโน้ม HHR ครับ ไม่สวยเลยครับ ก็ มองลงฮะ ถึงจะมี break away อย่าเรียกว่า break away มันเป็น gap เฉยๆนะฮะ ก็ อันนี้มองว่าเป็นแค่ขาเด้งขาเดียว ยังตอบอะไรไม่ได้นะภาพรวมก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ จูบิลี่เกิด bull div time frame day อ่ะฮะ ควรรอเข้าที่จุดไหนดีครับ จูบิลี่อือหือ ขออนุญาต เช็ค bull div ยังไงวะ bull div แบบห่างๆอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม เออ นั้นมันก็เกิด bull div ตลอดชาติและตลอดทางนะ เอามาดูมาดู ตรงนี้ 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 bull div ไหม bull div ไหม bull div ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ bull div ไหม bull div ตรงนี้ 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 bull div ไหม bull div ตรงนี้ แม่งก็ bull div มา10รอบแล้วอะ <laughs> ผมจะตอบยังไงดีล่ะก็แม่ง bull di ตลอดทางเลยอะ นึกออกไหม แล้ว คำถามคือ แล้ว Jubilee มันกลับตัวไหม เฮ้ แล้วอย่างนี้จะไปรอรับอยู่ตรงไหนดีฮะ ผมไม่มีไอเดียนะสำหรับ bullish divergence หรืออะไรเงี้ย มันจะยังคงลงไปได้เรื่อยๆแหละครับ ตราบใดที่มันยังไม่เกิดสัญญาณในการกลับตัวใดๆเลย มันยังไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแค่เห็น bull di เฉยๆแล้วเข้าไปใส่เนี่ย อันนี้ผมเตือนโดยเฉพาะ สมาชิกผมก็ให้ดูนะ เพราะคำถามเกี่ยวกับ bull di อ่ะมันเยอะมากๆนะครับ เพราะคนเห็น bull di ปุ๊บใส่แม่งเลยใช่ไหม ใส่ไปไง ตายอย่างเครียด เอ้าแล้วทำไมอ่ะ เอ้า พอเกิด bullish divergence รู้จักคำนี้ไหม clear divergence เคลียร์มาตลอดทางเลย เพราะฉะนั้นปล่อยไป อีกอย่างหนึ่งที่มันเคลียร์ได้ง่ายๆ เพราะว่าตัว Jubilee เนี่ย สภาพคล่องมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูก็ได้อะวันหนึ่งเทรดกัน 16,000 หุ้นอ่ะ คือมันเทรดกันน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณพวกนี้มันอาจจะมีการหลอกได้ตลอดทางเลยเนาะ อันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนี่เป็นสมาชิกด้วย อย่าลืมไปดูคลิปที่ผมสอนนะ พวกbullish divergence อะไรพวกนี้นะครับ ขอแนวโน้ม AWC ผมตอบไปแล้วนะครับ เป็นติดสแกนด้วยเนาะ ACE ติดอยู่ 3 บาท ราคาตอนนี้เข้าถัวได้ยังคะ มันต้องมีวัตถุประสงค์อะครับ ว่าเรากะถือยาวหรือยังไงหรือชอบในส่วนไหนของ ACE นะ ACE โอ้โห ขาลงหนักมาก ไม่ควรถัวนะ เอาจริงๆถ้าเห็นกราฟอย่างนี้นะ ไม่ควรถัว ผมเช็คหน่อย มีปันผลไหม ปันผลศูนย์โอ้โห ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลที่ต้องเข้าไปถัวนะครับ แล้วก็มันก็ยังคงจะเป็นขาลงไปเรื่อยๆครับ แนะนำว่า เล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะค่อยๆทยอยขายไปเรื่อยๆ คัดไปเรื่อยๆนะครับ ขอแนวโน้ม PLT เริ่มมาดีแล้ว ขึ้นย่อยเริ่มดี stop loss 88 ตังค์ครับ แนวต้านบาทถึงบาท 5 ตังค์ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กับน้องเวลา ก็เดี๋ยวเจอกันนะ ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ Money Hero เรามีรายการพิเศษนะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นรายการพิเศษครับ จะมองไม่เห็นทุกคนฮะ เฉพาะคนที่สมัครเป็นสมาชิก ที่ YouTube เท่านั้นนะ ต้องสมัครผ่าน YouTube นะ คือกดสมัครตรงนี้ ถ้าหาปุ่มสมัครไม่เจอ มันจะมีลิงก์นะครับ เขียนว่าสมัครสมาชิกเพื่อรับการบ้านหุ้นทุกสัปดาห์ก็คือตรงนี้นะครับ ลิงก์ตัวนี้เลย หรือถ้าหาลิงก์ไม่เจอก็ add ไลน์เข้ามาถามก็ได้ ไลน์ @MoneyHero นะครับ ก็บอกว่าอยากสมัครสมาชิก YouTube ทำยังไง ก็มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ เดือนละ 300 บาทเท่านั้นเอง คอนเทนต์เราลงให้อาทิตย์ถึงศุกร์อะ <laughs> เว้นวันเสาร์วันเดียวนะครับ จะมี 3 รายการพิเศษคือ การบ้านหุ้นนะครับ ลงทุกวันอาทิตย์ รายการสอนหุ้น อันนี้ลงบ่อยมากครับ มีประมาณ115 EP นะมั้ง แล้วก็มีรายการหุ้นดีราคาถูก อันนี้จะเอาไว้แบบติดตามนะครับ หุ้นตัวไหนที่แบบทรงมาดีๆ ราคาถูกๆเนี่ย น่าสนใจก็อาจจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ